พี่ก้อยอย่าพูด กินข้างหน้าถ่ายได้ถ่ายเลยนะ
เดี๋ยวพี่ลงไปครับเดี๋ยวพี่
เข้าไปเลย
เดี๋ยวพี่ออกไปครับ
มึงดันมาเลย กูมึงเดินกลับมาเลยถ้ามันไม่ลงไป กูบอกให้ถอยลงไปหมด ชูเจ้าเอกเข้ามาเลย ชูเจ้าเอกเข้ามาเลย ถ้าไม่ลงไปพูดอย่างนี้หมด
ออกไปครับออกไปออกไป
ออกไปออกไป เอามันเอามัน
ออกไปครับออกไปออกไปเดี๋ยวพี่ลงก่อนออกไปก่อนพี่เดี๋ยวค่อยว่ากันพี่ลงก่อนออกไปครับ
เอาเลยครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
กูมาอยู่ที่ พี่เมย์ขับไหมพี่เมย์ขับพี่เมย์ขับ พี่เมย์ขับ เป็นไรคะ
ครับระวังรถครับระวังรถ
นี่รถอยู่นี่ แก
พี่ก้อยอย่าพูด กินข้างหน้าถ่ายได้ถ่ายเลยนะ
เดี๋ยวพี่ลงไปครับเดี๋ยวพี่ เข้าไปเลย เดี๋ยวพี่ออกไปครับ
กูมาอยู่ที่ พี่เมย์ขับไหมพี่เมย์ขับพี่เมย์ขับ พี่เมย์ขับ
เป็นไรคะ
ครับระวังรถครับระวังรถ
พี่รถอยู่นี่ แก
คุณผู้ชมครับจากคลิปที่คุณผู้ชมรับชมไปนั้นเนี่ยนะครับเป็นสถานการณ์ด่วนที่เกิดขึ้นบนพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่ามีพ่อค้าแม่ค้ารีบขับรถลงจากพื้นที่ของปราสาทรวมไปถึงนักท่องเที่ยวนะครับที่ทยอยวิ่งหนีออกมาเป็นจำนวนมากรวมไปถึงทหารด้วยนะครับที่ สั่งให้มีการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่มีรายงานข่าวเข้ามานะครับว่าเกิดสถานการณ์ความวุ่นวายขึ้นนะครับซึ่งไม่รู้หรือว่าไม่แน่ใจนะครับว่ามาจากฝ่ายไหนหลังจากนี้ต้องรอกองทัพบกเนี่ยยืนยันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นที่ปราสาทตาเมืองธมเพราะก่อนหน้านี้จะเป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าทหารของกัมพูชารวมไปถึงชาวกัมพูชาขึ้นมาสร้างสถานการณ์ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ต้องเกิดเหตุการณ์ที่ ไม่คาดฝันเพราะว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวชาวไทยเป็นอดีตทหารพรานไปชกหน้าทหารของเขมรด้วยนะครับสถานการณ์ไม่สู้ดีฮุนเซนก็ออกมาประกาศนะครับว่าหากไทยล้อมรั้วปราสาทตาเมืองธมก็พร้อมที่จะก่อสงครามขึ้นนะครับถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนแต่ตอนนี้ยืนยันจากคลิปของประชาชนในพื้นที่นะครับพบว่ามีคนรีบวิ่งออกมาเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากรวมไปถึงทหารด้วยมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวรอการยืนยันข่าวรายงานกันอีกครั้งหนึ่ง
พี่ก๊อตอย่าพูด กินข้างหน้าถ่ายได้ถ่ายเลยนะ
เดี๋ยวพี่ลงไปครับเดี๋ยวพี่
เข้ามาเลย
เดี๋ยวพี่ออกไปครับ
มึงดันมาเลย กูมึงเดินกลับมาเลยถ้ามันไม่ลงไป กูบอกให้ถอยลงไปหมด ชูใจเข้ามาเลย ชูใจเข้ามาเลย ถ้าไม่ลงไปพูดอย่างนี้หมด
ออกไปครับออกไปออกไป
ออกไปออกไป เอามันเอามัน
ออกไปครับออกไปออกไปเดี๋ยวพี่ลูกบอลออกไปก่อนพี่เดี๋ยวค่อยว่ากันพี่ลูกบอลออกไปครับ
เอาเลยครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
กูมาอยู่ที่ พี่เมย์ขับไหมพี่เมย์ขับพี่เมย์ขับ พี่เมย์ขับ
เป็นไรคะ
ครับระวังรถครับระวังรถ
พี่รถอยู่นี่ แก
พี่ฟ้าอย่าพูด กินข้างหน้าถ่ายได้ถ่ายเลยนะ
เดี๋ยวพี่ลงไปครับเดี๋ยวพี่
เข้ามาเลย
เดี๋ยวพี่ออกไปครับ
พูดอย่างนี้หมด